ไฟที่เขานี่ก็ต้องซื้อคิ้วเขาได้น่อนอองปาะามามาลาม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 งมามามมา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 มนมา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 ๆมาาม อืมอืันนี้เ็เดิมมันอืมอืมต้มนอมอต้าขวรบส้มพี่นองต้มมาววากระออืมเมมันกระทาบ่พนอ้าวเด้งอมาตนี้ตนี้บันบันเนอบก่อนเขากะกินยอะแต่ว่าซิวบัตคิวบไรเนยอ้ะไรเข่า วอยเรากินก้อนหนาหนักเาะเออบวดออกกินหลายแสบหลายกินหลายขีแตกเลยมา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 มมาบชวกินเนอันนี้คือชีวิญญาิเขากินบวชบัวักนี่ตักเอาดิสุกใสเยแล้เด้อมาพี่น้องมามาเสบเ มึงนี N è! N è! È, ้านหวเด้ออ้ยคน้จหนึ่งขับง่ยง่หนึ่งอ้าบอทิตไปนะอแน่แน่แน่เป็ปากแก็แน่บอเปดแน่สมิจิปโอ้โหฝิิ มาแลกนีจิบชิเที่ยวเข้าห้องน้ำจิปชิปมาเริ่มมาเริ่มมาเริ่มขี่นอกมักินได้ายคนรมีเศ้คุนนนเราเนี่ยกินได้แสบพันเลยเรากินโอ้เป็นตเศษได้ปุ๊บ

มาสอทุกเด้อกินระโดดยี่นะมานี้เราซื้อว uh, ัดคิวกัเขาได้แล้ววันนี้เขามนี่มข้าวบให้เขาวันี้ซื้อวัดคิวอ่ะจินน่าน้ำเย็นมาเด้ออกตาจน่าเนีย้ยจีน่าจีน่าอยากกินอเทียแปีับเนด้วยี่บเียจนา mọi <trạc> ừ. kinh tế <there>. là nó no, người mọi ừ. người mọi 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 người

กินต้งแต่ปมาสัมมาอ่ะคือทำเนี่ยเนี้ยอือใครู้ก่่บบาบบแบบแบบขี้ปนใจก็นี่แหละี้แตกไปเลีปน่ายหมดเลยโบราณตับมึงไปมื่อ่จะเย็นเี้ยว ไม่ยั้งไม่ยั้งไม่ยั้งมุยไปสนใจปุณเนียยลองามสนใจอือาสนใจจะรอเขาคากินอยากกินแซ่บเนาะแซ่บคือบางหอมมาปกเียนะโอ้โหแโแน่แซ่บแจองวัดคิวน้ำลังย่างนี่อยากเท้าบทันเขาอย่า

พอเดียวพ่อเดียวอนนี้โอ้ฉันมวยเลยจุกมวยของพ่อตัวโม่หน่อยๆแห้งเก่งเว้ยขันหยักเสีนหยักงอค่ำค่อยป่อยอืมจะดีว่าให้ออ เบ้ดละชุดหนึ่งเอากะปุ้นมาใส่อีกอันรชุดสองอยันนี่ป่าตัวโอ้ยจะได้กบกระบอกเอาเนาะโอ้ยยาดุกระด้างเลยนะปาตัวปลาตัวมันจะแส่ยะน้ำลายจะกึกกึก วุ้นโอ้ชูชูกินอะไรเขาไปเพงเต้นน่ยองลกมานนี่ยาสนไหนมาใา่มัดลกว่าจะทำหน่งะไ้ยังสืบ้ยาบหัวบ้ามโมหยาบบนัวนแสบอีเดีย เออข้องนีมันมะกะปิ้นกันออไปบอกเบิดเียงซ่แอาเสชั่วชัเสช่เสริมกองทัพอี๋บ่ดิแอบเสริมกองทัพอี๋ดิอูป่า